รูปแล้วให้ดูอบอุ่น
เดินผ่านวันเวลาผ่านครั้งใดๆสุดท้ายได้มาพบเธอ ขอบคุณที่ฟ้าให้มาเจอความรักที่มันหายไป
ตอนห้าสิบวินาทีนะท่านผู้ชม
อ้อมกอดนี้จะมีแค่เธอผู้เดียวเพียงคนเดียวและคนสุดท้ายเพราะเธอฉันเข้าใจโลกนี้น่าอยู่แค่ไหนเมื่อมีเธอ
พวกคุณทำอะไรครับเนี่ย
ตกใจ
พวกคุณทำอะไรกับแฟนผม
หวงอีกแล้วหวงเก่งเหลือเกิน
เจ๊หมวยหัวอะไรเจ๊หมวย ครับเอาอะไร
ฮัลโหลครับ ที่รักขา
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกครับ
ผมจำเสียงนางฟ้าของผมได้
อีเวท
เนี่ยคุณทำอะไรอยู่เนี่ย
ผมเนี่ยจะเข้านอนแล้วเนี่ย
คุณรู้หรือเปล่าว่าผมกลับจากค่ายมาสามชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ยมันนานมากเลยนะผมคิดถึงคุณมากๆเลย
มันนานอะไรแค่สามชั่วโมงเอง
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเชื่อมสายสมมติถอกัน
โอ้ให้เทคไว้แล้วนี่
มันจะบ่ต้องจับโทรศัพท์
อ๋อ
ฮัลโหลไป
ฮัลโหลจะนอนแล้วดู TikTok อ่ะ
คุณก็เล่น TikTok อยู่นั่นแหละ
ทำไมอ่ะ
คุณรู้ไหมว่าคนทางนี้คิดถึงคุณมาก
คิดถึงอะไรห่างกันแค่สามชั่วโมงเองคุณนุ๊ก ธนดลคุณ
สามชั่วโมงสำหรับคุณแต่สำหรับผม มันสามปีเลยนะ ไป
ฮะ
ผมอยากกอดคุณจังเลยอ่ะ
โอ้ยคุณจะมากอดผมได้ยังไงเนี่ย
ถ้าผมอยู่ใกล้คุณนะตอนนี้นะ ผมจะเอาขาผมไปก่ายตัวคุณ แล้วผมก็จะเอาแขนทางซ้ายกอดคอคุณ แล้วก็โน้มตัวโน้มตรงคอคุณเข้ามาใกล้ๆผม
นี่คุณคุณตื่นหรือยังเนี่ยฮะฮะ
แล้วผม ก็ผมมาบ้านแล้วผมคิดถึงคุณไงครับ
เออ
ก็จะนอนตอนไหน
ก็ดีอีกสักพักก็จะนอนแล้วล่ะ
คิดถึงผมไหม
ทำไม
คิดถึงผมหรือเปล่า
โอ้ยไม่ได้ห่างกันไกลขนาดนั้น บ้านโนนศิลาเฉยๆเนี่ยคุณนุ๊กธนดลโอ้
เออรีบๆนอนนะ พรุ่งนี้จะไปคอนเสิร์ตไม่ใช่เหรอ
อ่าใช่มีงานคอนเสิร์ตเนี่ย
ใช่เดี๋ยวพี่ๆอยู่ศาลายาเขาก็ เราจะไปไม่ทันไงกลัวพี่เขารออยู่ศาลายาน่ะพรุ่งนี้น่ะ
เออ
แล้วได้ยินข่าวว่าพี่เขาน่ารักมากเลยนะทุกคน
เออ
คุณต้องรีบนอนนะเข้าใจไหมเวลาผมไม่อยู่ด้วยคุณจะชอบเล่น ติ๊กต็อก ไม่มีคนบังคับคุณไง
โอ้คุณยังยังกับคุณอยู่แล้วนอนไม่ดึกอ่ะ
คุณรู้ได้วยเหรอ
ฮะ รู้อะไร
คุณรู้ด้วยเหรอว่าผมนอนไม่ดึกก็แสดงว่าถ้าคุณรู้ก็แสดงว่าคุณอยู่กับผมตลอดทั้งคืนสิ
ก็ไม่ใช่ไง ก็ผมเห็นคุณชอบนั่งเล่นอยู่ห้องโถงไง
อ๋อ
เออ
ก็ถามคำสุดท้ายก่อนที่จะนอนเนี่ยคิดถึงนุกไหม
ก็ โอ้ยเพิ่งห่างกันนิดเดียวเองทำไมจะต้องคิดถึงเนี้ยคุณนุ๊กธนดล สงสารตัวเองเลย
<laughs> อยากขอ
สงสารตัวเองจังเลย
คุณพูดอะไรนะคุณหันมาพูดใหม่ดิ
ผมสงสารตัวเองเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ทำไมถึงสงสารตัวเองอะ
ไม่รู้ต้องแต่ละวันต้องพบเจออะไร
แต่ในใจคุณจริงๆคุณก็บอกว่ารักนะ
ผมก็สงสารตัวเองอยู่นี่นะเห็นไหม
โอ้ขาใหญ่จังเลย
ผมเลิกพูด
ไปไปเป็นแม่สีเรือนนะเก็บกินแล้วก็เก็บของเก็บอะไรเข้าตู้เย็นบ้างไป
แต่ตัวเองก่อน
โธ่แม่สีเรือนนะ แม่สีเรือน อืม อันนี้คือถ้าได้กลับไปบ้านนี่คือสบายทั้งชาตินะครับ
นี่นี่นี่
ไม่ว่าจะเป็นการทอดไข่นะครับไม่นะครับ <laughs> คุณเปิดประตูทำไมเนี่ย ความความยานความยานนะมากลับปิดประตู คุณเปิดประตูทำไม
คุณรีบออกไปเถอะ คุณหนีไปได้แล้ว
คุณลองพูดหวานๆให้ผมหนีสิ
อืม
ว่าไป <laughs> คุณบอกว่าหวานว่าไป
เอื่นใครว่ามองไม่ไป
ต้องต้องพูดหวานๆพูดเพราะๆคุณนุกขา
คุณกรุณาเดินออกไปได้แล้ว คุณนุก
ออกจากห้อง
ออกไป
ไปหน่อยได้ไหมคะต้องว่าอย่างนี้
ออกไปตอนนี้
ไม่
ออกไป
คุณอย่าไปพูดอย่างนั้นมันจะเกิดการมันจะทะเลาะวิวาทมันจะบล็อก
เหรอ ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้
พูดให้มันน่ารักแล้วผมไปเลย
ผมกำลังทำให้มันถูกบล็อกอยู่นะ
หนีเด้อหนีเด้อ <laughs> ทุกคนคิดว่าถ้าผมไปปิดไฟมันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
ทุกคนคิดว่าถ้าผมลุกขึ้นไปปิดไฟแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
<laughs> บอกดีๆมันมวน
นี่ดู
บอกมันมวนก่อน
อืม
นุกไปห้องนุกหน่อยได้ไหม
ผมนอนมาผมยังไม่ได้เอาผ้าปูขึ้นแบบนี้เลยนะ คุณทำไมถึงมา
<laughs> วันนี้ วันนี้คุณก็ได้เอาผ้าปูขึ้นอยู่แล้วแหละคุณปาย
มาฮื้อขึ้นอย่างนี้
เอาเอาคุณถ่ายผมมาผมจะเอาผ้าปูจัดให้คุณดีๆนี่นะครับดูไว้นะครับใครที่ได้นุ๊ก ธนดล ไปเป็นสามีนะครับ ก็จะดีอย่างนี้แหละ นอนแล้วก็รู้จัก จัดให้แฟนนะครับ นี่ ก็ตามสไตล์นะครับ ปลายๆเขาคงอาจจะโชคดีอยู่แหละที่ได้นุ๊ก ธนดลไปเป็นแฟนนะครับ
โชคดีเลย คุณก็ต้องเก็บอย่างนี้อยู่แล้วไหมเพราะว่าคุณเป็นคนฮื้อขึ้นเมื่อกี้
นี่เหรอ
อืม
ไอ้ฉันบอกไปนั่งถ่ายก่อน
ไปไป ไปนั่งประชุมเลย
แล้วยังไงทีนี้
เอ้า ผมจะนั่งไหน
ต้องรู้ชื่อเรือผมไม่รู้นะสิปัญหาว่าผมไม่รู้ต้องมันมันจะมีในโปสเตอร์เขาเลยนะ
เอาออกไป ผมจะนั่ง
เอานั่งนี้เดี๋ยว
ลองลองลองไปดูว่าโปสเตอร์คืองานมันเยอะมากแล้วโปสเตอร์
ให้นั่งตรงนี้ ให้นั่งน้อยแท้
นั่ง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 
ผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนไงตอนนี้ ลองลองลองหาดูนะถ้าไม่เจอไงก็โทร
อ่า มาแล้ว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  ผมจีบาเขาว่าวันนี้เขาซาเนี่ย เน็ตคุณช้าหรือเปล่าเนี่ย
เน็ตผมไม่ช้าเน็ตผมเร็วอยู่
แล้วทำไมมันตัดไปเน็ตเน็ตคุณช้าหรือเปล่า
สี่เมกอะ เน็ตคุณหรือเปล่าคุณใช้เน็ต hotspot เชื่อมต่อกันหรือเปล่า
<laughs> ทำไมคุณช่างรู้ใจผมจังเลยอ่ะ
ผมบอกแล้วคุณสมัครรายเดือนรายเดือนสองอัน
ก็ผมสมัครอันเดียวพออีกอันหนึ่งก็รอใช้กับคุณไง ห้องไหนเอ่ย
มาแล้วมาแล้วมันเขินเน็ตมันนะ
ห้องไหนเอ่ย
โอ้มีหอดไฟเว้ยไฟไหลสด
มันเป็นไฟที่พี่แฟนคลับส่งมาให้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าแล้ว
ห้องไหนเอ่ย
เดี๋ยวผมเดินไปเอาเอง
ไม่ผมไม่ผมไม่เปิดยังไงผมก็ไม่เปิด
ชีวิต
แล้วแต่ <laughs> ถ้าพี่ป๊อปมาผมก็ไม่เปิดพี่เข้มมาผมก็ไม่เปิดคุณจะเอายังไงครับ
ว่าคุณไปงานนะ
ไปงานเอ้าผมเอาผมเอาเอาซ่อนไว้เออ
จะไปสร้างเครื่องรางมันทำไมเนี่ย โอ้ย
คุณ คุณอยู่ห้องไหน คุณจะมาหาในในไลฟ์สดผมแบบนี้เอ้ย
หาโดนบล็อกไหม
ก็ไม่รู้อะครับ ก็คงจะไม่ได้แต่งหน้าเนาะ
เฮ้ย เดี๋ยวผมพาคุณเข้าไปในห้องน้ำดีกว่ามันจะได้โดนบล็อก
หนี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  โอ้ย น่ะน่ะเข้าพาเราเข้าห้องน้ำคิดดูโลดพาเราเข้าห้องน้ำ
ไม่ได้โดนบล็อก
คุณคิดถึงผมคุณก็บอกพาเขาผมไปเข้าห้องน้ำดิ คุณอยู่ห้องไหนเนี่ย คุณจะมาเลยต่อหน้าแฟนคลับผมไม่ได้นะคุณไป
ห้า คุณอยู่ห้องห้าศูนย์แปด
อะไรนะ
ห้าศูนย์แปดคุณเอากุ้งเต้นให้ผมกินด้วยนะผมจะกินข้าว
อะไรนะครับคุณอยู่ห้องไหนนะ
ผมอยู่ห้องห้าศูนย์แปดครับ
<laughs> ให้เขาเอาอะไรไปให้อ่ะ
กุ้งเต้นไง
อ๋อให้เขาเอากุ้งเต้นมาให้แล้วก็ที่แต่งหน้าใช่ไหม
โอ้ย
ย้ายเข้าไปหาเหรอ
เดี๋ยวผมจะยืนรอรับอยู่ข้างน้องข้างหน้านี่แหละ
<laughs> คุณก็น่าจะรู้ว่าถ้าผมไปห้องคุณแล้วผมไม่มีทางที่จะยืนอยู่ข้างหน้าหรอก
อ้ายชีวิตผม
คุณจะดันผมยังไงก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าผมแรงเยอะกว่าคุณ
ครับ
ห้าศูนย์เท่าไหร่นะ
ห้าศูนย์แปดก็พอ
เอ้ยไปไปกุ้งตายหมดแล้วไม่เต้นแล้วตอนนี้
อยากเป็น
เดี๋ยวขอขออีกรอบขออีกรอบ
คนที่เขินคือนุกใช่ไหม
ขอยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มยิ้ม ข้างหน้า เรายืนให้พี่เขาถ่ายรูปแป๊บนึงนะโอเคโอเคเอามาขึ้นมาขึ้นโอเค
เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าลุกลุกร้องเพลงคู่กับสมพงษ์สักเพลงแล้วให้ปายเปลี่ยนชุดรอ
ได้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 โอเคโอเค
มาแล้วมาแล้ว เงียบแล้วพี่เขาเงียบแล้ว
คุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานของพวกเรานะครับ ก็จริงๆมันก็เกินเกินความคาดหมายที่พวกเราไม่ไม่คิดว่าจะมีแขกมางานแต่งเราเยอะขนาดนี้ ผมก็ตื้นตันใจมากเดี๋ยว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 ให้เดี๋ยวให้เจ้าสาวเป็นคนเป็นคนพูดดีกว่า ผมพูดไม่ออกแล้ว
ครับผมก็ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่เสียสละสละเวลาอันมีเกียรติ มาในงานของเราวันนี้ ครับ
มันเป็นเรื่องสมมุติอย่าไปคิดมากนะ
ครับผม
เออ
ก็ขอบคุณครับ
อย่าไปคิดพูดไปให้สุดๆพูดไปสุดๆสมมุติเฉย
ก็คำเดียวที่ผมอยากจะบอกก็คือ
ๆครับ
โอ้ยชีวิต
<laughs> ขอบคุณครับ โอ้ยอะไรอะไรแล้ว นี่ไง อยากจะหล่ออย่างเดียวแต่เพื่อนนึกว่านายเป็นกระเทยไม่กล้าเต้น อ๋อมันไปใส่เลยนี่ฮะ สั่งซื้อน้ำนี่โอ้เสืออยู่เว้ย
อ้าว
ใส่น้ำ
ปลาหมึกว่ะน้ำมันใสเจ้าสั่งตอนไหนอยู่นี่
ไม่สั่งซื้อน้ำก็ซื้อมาเลยนี่
เฮ้ยครับครับเดี๋ยวไอ้ขอไม่ได้ซื้อไหมพ่อบอกข่อยตอนไหน
พ่อบอก
เนี่ย ไปสั่งผู้อื่นผมไปข่อย เอ้ยข่อยจะกินปลาหมึก กินปลา
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยสั่งให้เดี๋ยวผมสั่งให้
นะครับ กินน้ำกินข้าวกินน้ำไป
มึงไปดึงเขายังมัน
ยังไงดึงข่อยให้เอาอย่ามาตีเจ้านะมามา
โอ้
เฮ้ยเอา
เป็นละสามเปอร์เซ็นต์ มาแล้ว
โซ่บอกดูเขาเขามาหมักโซ่บอกดู
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ผมเสีย
เฮ้ยใจเย็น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 
อ๋อเขาหยอกเขาเฉยหรอก
โอ้หยอกหยอกหยอก
ถ่ายถ่ายเหรอ เขาหยอกเขาเฉยหรอกไป
ไม่รู้แล้ว
ถ่ายแล้วไม่ได้ถ่ายแล้ว
ผมบอกแล้วว่าผมจ้างหางเครื่องคนนี้มาเป็นพิเศษไปอยู่มาได้ซื้อที่รักมา
เอาไม่ห้ามด้วย เมาทีด้วยนี่ ฮะอันนี้กินอย่างสิ
ผู้ใดรักไม่
เอา เอา
กันกีตาร์
ไม่ไม่ไม่ ไม่ โอ้โห
โอ้ย สีร้องเพลงนี้จังไรน่ะนะ
ว่าไงเนาะหาไม่เลยวะผมคนเมา
เออ ไปเต้นร้ายซะแล้ว
เมื่อยบ่ลูก ที่หลาเมื่อยบ่ ที่หลาเมื่อยบ่ เดี๋ยวไปนั่งพักกันเดี๋ยวไปเดี๋ยวพอลองไป เป็นทั้งพ่อ
ไอ้นุก
ฮะ
ไอ้ป๊อปมันก็เป็นตาหนาวแต่ว่า
ใช่ เออว่ะ พาไปนี่ พอดีพอดี ดีเลย
ยัง
เอ้า
เอ้าไปหนัง บ่ได้หนาวบ่ได้หนาวเออ บ่ได้หนาว เออเออ
โอเค
ค่อยว่าไอ้ป๊อปไอ้ป๊อปได้หนาว
โอ้ยเราไงเลยล่ะ
โอ้ยหาความรักความเมตตา
นก
ฮะ
กูชอบมึง
เอามึงเขาบอกชี้
ก็กูชอบมึง
เขาบอกนี่มาบอกไปทัวร์เนาะ บอกรักผมสิ
โอ้ยชีวิต
อ่ะรอดูรอดูอ่ะ
ครับคุณนก
พูดเป็นผู้หญิงดีๆถ้าเป็นถ้าเป็นผู้ชายก็บอกรักผู้หญิงคนนี้ ผมยอมได้หมดแหละผู้หญิงผู้ชายนะสำหรับคุณน่ะ
หญิงหญิงนุกครับ
ว่าไงคะ
หญิงนุก
ขา
ปายรักหญิงนุกนะครับ
โอ้บ้าตายอ่ะตายก็โอ้ย
ตายตายอย่างสงบ
ไปละผมไปละ นี่ไอ้โอไปหาผู้สาวกันเด้อ ไอ้คอยไปหาผู้สาวเข้าเด้อ
จัดไปจัดไป พี่ไม่ได้ไปด้วยนะ
เฮ้าศูนย์สองศูนย์ยัง
สองศูนย์เก้า
เฮ้าไหม
สองศูนย์เจ็ด
อ่าเธออยู่ไกลกันตอนนี้ไหม แต่หน่อย โทรมาหาอย่างไล่สดยังวะ
โอ้หนูหนูจะหายาพารา
โอ้ขี้เดาเลย ขี้เดาคังว่ะ
คือมาถอดแว่น
เอา
เฮ้ยคุณว่าเป็นสไตล์นะ
ทุกคนทุกคนนี่ทุกคน
คุณเป็นอะไร เอ้า คนเป็นหมด
เอ้ย
โหเสือ ถือแบนแท้
อย่าง
เออเสือ
คือคือได้อย่าง
ถือแบน
สีไปใส่ เข้ามาเข้ามาเข้ามา
พี่แบงค์สวัสดีครับสวัสดีครับ
เข้ามาเข้ามา
แม่ครับอยู่ห้องนี้ครับ
โอ้พี่แปงสวัสดีครับอันนี้คือพี่แปงนะครับผม พี่ชายสุดหล่อของเรา ไปถึงแบน
เอาเลยครับเอาเลยครับรู้สึกแบน
อ๋อนุกนุกวันวันนี้นุกอยู่นุกนอนกันไป
ว้าว
ฮะ
นุกนุกนอนกันไป
ว่าไปได้มึงเด้อ
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่
ว่าไปได้มึงเด้อ
มันเพิ่งเดินเข้ามาเมื่อกี้ครับ
นี่วันนี้เราจะมีอะไรเซอร์ไพรส์กันเดี๋ยว
อ่า
อ๋อมีอะไรครับ
โดนแกล้งแน่
เราจะมีอะไรเซอร์ไพรส์
เดี๋ยวสักครู่สักครู่เดี๋ยวพี่แปงจะมากวน
แล้ว แล้วก็ไม่ไม่ไม่บอกไม่บ่งไม่บอกน้องสักคำนะเวลาจะทำอะไร
ไม่บอกเลยยังไม่บอก ผมรู้แต่กับอ่ารู้สองคนกับพี่ป๊อป
พี่ป๊อป
แล้ว <laughs> ทำไมพี่ป๊อปพี่ป๊อปได้เกิดอะไรยัง
ยังครับ
ยังครับ
ยังเนาะเมื่อเช้าไปซื้ออุปกรณ์มาโอ้โห สนุกแน่วันนี้สนุกแน่
ผมเห็นอยู่ใน TikTok ครับที่มัน
โอ้
อยู่
เอาเหรอ
อ๋อ ไปเปิดในบังยู
ไม่ไม่อันนั้นไม่อันนั้นไม่ใช่สับขาหลอกอันนั้นอันนั้นไอ้ที่นุกเล่นเนี่ยไม่มีไม่มีใน
อีหยังอีหยังเหรอ
ไม่มี
ของพี่ เดี๋ยวเด่นเด็ดกว่านี้อีก
มีเด็กกว่านี้
มีเด็ดมีเด็ดนะครับโอ้โห
ตอนนี้ตอนตอนนี้ยอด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 คนเบิงนะครับประมาณสองหมื่น
โอ้โห
ทำไมเราต้องยิ้ม ครับก็นุกก็อยู่ห้องกับพี่โอบนะครับแต่ว่านุกนุกก็มามานุกคิดถึงแฟน นุกก็เลยมาหาเขา